ไอ้ล้นปลาร้าบ่
อยากกินแต่รสชาติอืม
มาลองกินเกาเหลาเบิ่งดู นึกอยาก แต่แซ่บ โอ้ สี่ซาว สี่ซาวเคิง เออสองซาวเคิง
5 บาท
แบงค์20สองใบกับเหรียญ10เหรียญหนึ่ง
ชิมมันนะ
ชิมดิ คือกันบ่แต่ละร้าน
อืมอืม
แหน่ แล้วกล่องกะโลน เออ นี่
เข้มเข้ม
ใส่ไปเลย
เข้มมากเลย
เผ็ด จวดจาดฟาดบึ้ม
ไม่ต้องใส่แล้วเด้อนี่เข้ม
น้ำนัวบ่
เข้ม
นี่ น้ำส้มใส่ สดใส่ไปเบิดเลย น้ำตาลใส่ไป หน่อย นี่ มาชิมดู โอ้พริกแดง กล้องก็ได้บ่โฟกัสเลยกล้องกันเนี่ย ไอโฟนยังบ่โฟกัสเลย เออ ไอโฟน18เอาน้ำเนื้อโอ้ให้เนื้อหลายตน เกาเหลาเกาเหลา
ของเขาของเขา เขาจอง
บ่เอาเลย
<laughs> เขาจองเขาจองเขาจอง
เนาะ
อืมแดงจะพึ่ง
เออดิ นี่เพิ่งสีสัน ความแดง ปัดปัดปัดเหียเลยเหียเลย
อืม
เห็นอยู่หรอมั้ง
อืม
โอ้ย
เขาสาวเขาเด่น
บ่ เจียงมันบ่
อืม ไปขอไปขอเครื่อง
โอ้ไข่อันนี้มาก ฝัก แดง สดสด ไข่หลายอยู่ สีนี่เนี่ยคือก๋วยเตี๋ยวนี่ คือน้ำซุป ครับ ครับ บ๊ายบาย พบกันคลิปหน้าด้วยครับ บ๊ายบาย